ค่ะท่านผู้ชม อันนี้เป็น สระนะคะ หรือ อ่าบ่อบ่อดินนะคะ ที่ขุดใหม่ค่ะ น้ำมันขุ่นเนาะ น้ำมันขุ่นมากเลยค่ะ แล้วก็ปลาดุกปลาธรรมชาติเต็มเลย ทีนี้ป้าแมงกับลูกก็เลยจะปรับ ปรับน้ำนะคะ ปรับสภาพน้ำเนาะ ปรับสภาพน้ำด้วยขี้ไก่นะคะ แล้วก็ ปูนขาว โดโลไมต์ ปรับสภาพด้วยปูนขาวนะคะ แล้วก็ โรยด้วยขี้ไก่อัดเม็ดนะคะ เห็นไหมคะ ลูกเขากำลังโปรยขี้ไก่อันดับแรกนะคะ แล้วเราค่อย โรยปูนขาว เพราะว่าถ้าน้ำขุ่นอย่างเงี้ย มันจะไม่เกิดต้นไม้ตดเกิดพืช เพื่อ อทำให้น้ำใสนะคะ เราก็เลยต้องปรับ สภาพน้ำก่อน มันเป็นบ่อเนาะ บ่อที่ขุดใหม่นะคะ เพื่อที่จะทำบ่อเลี้ยงปลาทีนี้ มันเลี้ยงไม่ได้หรอกน้ำขุ่นอย่างนี้ ก็เลยต้องปรับสภาพก่อน ที่ลูกโปรยอยู่นั้นนะเป็นขี้ไก่อัดเม็ดนะคะท่านผู้ชม ต่อไปก็จะเป็นปูนขาวค่ะ ปูนขาวค่ะท่านผู้ชม เอาลงอย่างนั้นเลยบ่ลูก ลูกต้องไปทางโน้นนะลูกนะ ตรงนี้มันมาหาลูกอะ ใช่ไหม ปูนขาวค่ะ เมื่อกี้นี้ที่หวานไปเป็น ขี้ไก่อัดเม็ดนะคะ วันนี้เป็นปูนขาวโดโลไมต์ค่ะ ม่อนขึ้นไปลูกขึ้นไปม่อนน่ะ ไม่กินน้ำนะขึ้นไป ม่อนขึ้นไป เดี๋ยวดูดูดูตามพี่เลศไป <laughs> ระวังนะระวังลื่นบ่อนะลูกนะ โอ้ดูป้าดูป้าดูป้าดูปลาดุก ปลาธรรมชาติเยอะค่ะแต่ว่ามันไม่มี พืชนะคะ น้ำก็ไม่ใสเราจำเป็นต้องปรับ สภาพน้ำค่ะ อุ้ยลูกตรงนี้โพรงดิน โอ้ยน้องหมานี่ก็ตามจังเลยม่อนออกไปสิงโต ม่อนลงมาอย่าเราขึ้นไปม่อนลงขึ้นไป น้องหมาก็ช่วยอะไรไม่ได้แต่ก็อยากรู้อยากเห็นตาม ดูดูสิงโตกันม่อน ใส่หมดนั่นเลยใช่ไหมลูก โอเคค่ะท่านผู้ชม ก็เรามาดูกันนะคะมาดูกันมาอัปเดตตอนที่มัน น้ำมันใสนะคะเดี๋ยวป้าแมงจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมชมนะคะคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ